กี่โมงแล้ว เที่ยงคืนสิบ โอ้ยไม่นอนกันอีกเหรอ โอ้ ไวมาก ไอครีมต้องเข้านะฮะ ไม่มีอะไรมากแค่มาอวดใช่เพิ่งตัดผมมาใหม่ <laughs> ผมสั้นมาก เป็นไงบ้าง ดีป่ะผมสั้น มิงกระบาฮะ ดีนะพวกนี้เยอะ เฮ้ย ต้องนอนต้องนอน กาแฟต้องเข้าฮะกาแฟต้องเข้า คิดถึงมาก ปังมากฮะ <laughs> คุณปราม เพิ่งไปร้องคาราโอเกะมาค่ะพี่อั๋นโอ้ น่าสนใจนะฮะ หน้าม้ายาวไปนะคะ จริงเหรอ เสียงเหมือนฝนตกเลย ไม่ตกนะ ต้องเตรียมค่าสินสอดเท่าไหร่หนูจะแห่ขันหมากไปขอพี่พรุ่งนี้น้องมีเรียนอ่าคนไหนมีเรียนก็คือไปนอนได้แล้วครับ วาร์ปไปกอดได้ไหมเอาแล้ว สั้นเลยค่ะเอออีกนิดนึงก็คือ skinhead แล้วนะ ไฮยะ คืออะไรอ่ะ ไฮยะนี่คือมาจากไหนอ่ะมันเป็นศัพท์ใหม่หรอ ไฮยะไฮยะเนี่ย เฮ็ดอย่างกันอยู่สู่คิดถึงมากมาย นอนดึกได้ค่ะทำงานสายคิดถึงพี่อั๋นมาก คิดถึงโมเมนต์พี่อั๋นไลฟ์ดึกๆแบบนี้นะ <laughs> ได้ อ่ะ มาละหนึ่ง คุณอนันต์มาแล้ว คุณอนันต์มาแซวแล้วหนึ่ง พักก่อน ไม่ป้าเรา feel แบบว่าอยากย้อนกลับไปวัยแบบ ประถมอะไรเงี้ย <laughs> ล้อเล่นล้อเล่น อยากแต่ผมสั้นดู ร้อนร้อน ตัดนรกออกแล้วฮะน่าโดนกวนมาก จริงๆคิดถึงไลฟ์ดึกแบบนี้ คิดถึงเหมือนกันคิดถึงคิดถึงแต่ทีนี้คือ หลายๆอย่างงานเยอะมาก พี่วออยู่ไหนพี่วออยู่กับพี่หยินไงเขาเพิ่งซ้อมเต้นกันเสร็จ ช่วงนี้มีงานด้วยแล้วก็ซ้อมแฟนมีตด้วยโอ้เยอะแยะไปหมด คิดถึงทุกคนใช่ฮะ เอฟ ซี พี่อั๋นทรงผมอ่ะ ทรงผมก็คือหั่นเลยหั่นต้อนรับหน้าฝนไปเลย เปลี่ยนใหม่ โมเมนต์หนึ่ง <laughs> คิดถึงคน ย้ำนะพรุ่งนี้พรุ่งนี้จะมีงานที่ เดอะมอลล์บางกะปินะแล้วก็ค่ายของเราได้ไปร่วมงานด้วยก็ถ้าใครไปก็ ฝากดูเรื่องระเบียบการจัดการต่างๆด้วยนะพยายามอย่า แออัดกันมาก เพราะมีหลายค่ายไปด้วยเยอะแยะ งานพรุ่งนี้นะครับ หน้าเด็กลงไปอีกสิบปีอ่า คนนี้คือชมคือรอนะฝนตกทั้งวันเลยรักษาสุขภาพด้วยนะคะได้เลยได้เลยเพิ่งบริจาคไปอดเข้างานเลย เออก็ อ่ะเนาะเรื่องบริจาคเลือด จริงๆใครที่จะไปบริจาคเลือดก็ต้องดูแลสุขภาพตัวเองก่อนพักผ่อนแต่คือพี่ไม่ได้บริจาคแน่นอน เลือดไม่ดี <laughs> ไม่เจาะเลือดค่ะแต่ไปหาได้ไหมจริงๆจริงๆต้องบอกว่างานของเดอะมอลล์เขา ก็เป็นงานเปิดแหละแต่ อยากให้ทุกคนรักษาระเบียบเรื่องเอ่อการเจอพบการพบเจอศิลปินมากกว่าอยากให้มันแบบไม่เกิดความวุ่นวายอะไรเงี้ยให้มัน อยู่ในระเบียบในเรื่องของกฎเกณฑ์กฎต่างๆของเขานะครับ ก็พี่อั๋นจากลาวเอ้ยสบายดีที่ลาวด้วย ไม่นงไม่นอนนะคะมาดึกแล้ว น้ำหนักไม่ถึง หนูเลือดจางเสียอะไรจางอ่ะไม่เป็นไรก็ทำความดีอย่างอื่นได้ไม่จำเป็นจะต้องบริจาคเลือดอย่างเดียว นอนก่อนนะครับพี่อั๋นพรุ่งนี้มีสอบอ่ะ สู้ๆนะครับตั้งใจสอบ อานันต์อ่านว่าอะไรครับพี่อั๋นเอออันนี้อันนี้คือคนแท็กมาเยอะมากที่อ่านว่าแอนแอน อันนี้ขำจริง อ่านหรือเปล่า ฝันดีนะคะ How to นอนดึกแบบพี่อั๋นแล้วไม่ง่วงค่ะ คือจริงๆไม่ได้อยากนอนดึกเลยแต่ด้วยเรื่อง งานต่างๆเราก็ต้องทำเรื่องเอกสารเรื่อง เบื้องหลังที่เราจะต้องคอยเคลียร์คอยอะไรเงี้ยพยายามอยากนอนเร็วนะแต่บางครั้งคือ เมื่อมันยังแบบไม่สมบูรณ์หรือยังไม่เสร็จที่เราต้องการอยากจะนอนก็นอนไม่ได้ สู้ๆนะครับอ่านสู้สิครับต้องสู้ต้องสู้มาจากลพบุรีค่ะอ่าลพบุรี ก็วันนี้เด็กๆทั้งหกคนก็ซ้อมซ้อมเต้นแฟนมีตกัน ซ้อมเต้นซ้อมร้องซ้อมโชว์ต่างๆเอาจริงคืออยากอยากย้ำให้ทุกคนนะสำหรับใครที่พลาดบัตรไปก็ไปซื้อบัตรไลฟ์เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าบาทถือว่าถูกมากและคุ้มจริงๆต้อง บอกคำเดียวว่าคุ้มนะฮะ save ไลฟ์ได้ไหมโอ้จริงๆพี่เวลาไลฟ์พี่ไม่ค่อยได้ save อะไรเลย เอางี้ละดูดูแบบดูผ่านๆไป หนูไม่ไปหนูก็ต้องไปนอนเอามาแบบมาทักทายเฉยๆไม่มีอะไรหรอก สาวใต้อยากเจอสาวใต้อยากเจอเหมือนจะมีงานที่ภาคใต้นะแต่เดี๋ยวรอดูวันเดี๋ยวรอดูวัน อยู่โคราชไปไม่ได้ค่ะติดซ้อมกีฬาแข่งเสาร์นี้ โคราชเหรอโคราชเดี๋ยวมีน้องหยินจะไปโคราชด้วยนะช่วงปลายเดือนนี้ มาจากสงขลาค่ะ เอ้ยสงขลาจะเหมือนมีไปแถวสงขลาหาดใหญ่อยู่นะ ช่วงเดือนตุลา สู้ๆนะครับ คิดถึงสุดๆไปเลย มาชลบุรีบ้างสิพี่อั๋นอ่ะชลบุรีมีไปแน่นอนตารางมาแล้ว แต่เดี๋ยวรอบอกวันอีกทีหนึ่ง อุดรเหรออุดรมีไปนะอุดรก็มีเออจริงๆอุดรก็มีไป รักพี่อั๋นนะคะโอ้โห อยากเห็นพี่อั๋น อยากเห็นพี่อั๋นอะไรอะโกนหนวดจังเลยค่ะ เอ้ยจริงๆเดี๋ยวรอรอก่อนเดี๋ยวพยายามจะแบบช่วงนี้กำลังเคลียร์เลเซอร์เรื่องเขาเดี๋ยวรอให้มันเรียบร้อยก่อน ไปทำฟันมาแล้วจะได้ยิ้มสวยๆ จันทบุรีมีบ้างไหมอ๋อ จันทบุรี ยังไม่เห็นนะฮะ งานติวขอนแก่นมาเชียงใหม่อีกไหมคะอยากเจอมาเชียงใหม่อะมีไปแน่นอนใช่ ถึงไม่ได้ไปทำงานนะพี่ก็เป็นคนพี่คนหนึ่งที่ชอบไปเที่ยวที่เชียงใหม่มาก จริง อยากให้มากระบี่โอ้ยกระบี่ก็อยากไปเหมือนกันนะ ทีมโคราชครับพี่อั๋นอ่ะโคราชเดี๋ยวรอเจอได้เลยฮะปลายเดือนนี้ มาระยองไหมคะอ่ะ ยังไงล่ะเล่าสิระยอง ยินวอเป็นอะไรกันใช่ไหมล่ะ ต้องพูดแล้วปะ ยังไงเล่าสิ บุรีรัมย์อ่าบุรีรัมย์เดี๋ยวเดี๋ยวพี่บุรีรัมย์อ่ะมีไปมีไป บุรีรัมย์เดี๋ยวพี่ไปกับน้องพร้อมด้วย พิษณุโลกก็อ่ะแน่นอน มาลำปางบ้างก็ได้ค่ะ เอ้ยช่วงนี้แบบสถานการณ์น้ำท่วมกันใช่ไหมเห็นหลายๆหลายๆจังหวัดก็ ทุกคน ตั้งสติแล้วก็ค่อยๆแบบ ดูแลตัวเองก่อนอันดับแรกข้าวของบางครั้งมันก็มีค่าจริงแหละแต่ก็อาจจะต้องแบบดูแลคนในครอบครัวก่อน ให้แบบปลอดภัยจากเรื่องแบบอุทกภัยต่างๆส่วนสิ่งไหนที่สามารถจะต้องเอาไปก็เอาไป บินทั่วไทยเออใช่ไปเก่ง หนูอันนี้เอาจริงนะคือที่อยู่ในไลน์เนี่ยคือเกือบเกือบครบแบบ เจ็ดสิบหกจังหวัดเลยเหรอ เยอะอยู่นะ สี่พันกว่าคนเนี่ย มาน่าน <laughs> สรุปไปทุกจังหวัด อ่ะโอเค แวะมาทักทายยามดึกดึกจริงเที่ยงคืนจะครึ่งแล้วก็ สำหรับใครที่ไปเรียนนะฮะก็ตั้งใจเรียนคนทำงานก็ขอสู้ๆนะครับแล้วก็ฝาก เอ็นดูน้องๆ Rookie Thailand ไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ ไม่นานในอนาคตต่างๆก็อาจจะมีผลงานต่างๆให้ได้รับชมมาเรื่อยๆช่วงนี้ก็อาจจะเป็นแค่ในเรื่องของงานไปก่อนก็ฝาก support กันไปเรื่อยๆนะครับ ตัวพี่อั๋นตกแล้ว <laughs> อ่ะทุกคนไปพักผ่อนกันได้แล้วนะครับบ๊ายบาย